ว่าสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดปีจะบังเกิดแห่งแก้วมณีโชติได้หรือไม่ถ้าสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดปีเป็นมุติยานแห่งอำนาจวาสนาก็ขอให้เจ้ามาเป็นพุทธทาวาสอำนาจวาสนาว่าสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดปีจะบังเกิดแห่งอริยเมตไตรมหายานยากตานังหัวตุมหาพุทโธความสุขจะบังเกิดได้หรือไม่ความวิริยะมหาพุทโธแห่งความตั้งมั่นจะบรรลุผลได้หรือไม่ถ้ากสิณแก้วลงองค์ถ้าอริยเมตไตรมหายานแห่งปู่เวสสุวรรณโนหรือสรรพสัตว์แห่งองค์เทพไทเทวาองค์ใดตนใดเล่าที่จะบังเกิดแห่งพรหมวิหารสี่ขอให้เจ้าจงบังเกิดเป็นอริยเมตไตรมหายานข้าแต่หลวงพ่อสมปรารถนาข้าแต่ปู่เวสสุวรรณโนถ้าอัฏฐมหาพุทโธปู่ปู่พญาอือลืออนันนาคราชตบะเดชะบุญบารมีปู่ศรีสุโธขอให้ท่านจงบังเกิดเป็นแก้วมณีโชติอริยเมตไตรมหายานจงรวมเป็นหนึ่งเดียวให้เป็นอัฏฐมหามุนีผู้กล้าให้เป็นอัฏฐมหามุนีผู้บังเกิดแห่งบุญญาฤทธิ์โชคลาภวาสนาดวงชะตาจะนำพาให้บังเกิดได้หรือไม่เปรียบเสมือนขุนมั่งและขุนมีเศรษฐีพญาเศรษฐีจะเป็นเนื้อนาบุญแก่มนุษย์โลกได้หรือไม่ข้าพเจ้าจึงขออินทรีย์ทั้งเก้าอินทรีย์ทั้งสิบแปดประการจงมาปองอนิจจังทุกขังอนัตตาฟ้าลิขิตจงมามะมามาปู่เวสสุวรรณโนจงมาเป็นพุทธทาสมหายานแก่ญาติโยมมนุษย์โลกทั้งหลายด้วยสัตตมหามุนีแห่งแก้วมณีโชติโชคแห่งบุญบารมีทรัพย์สินแห่งอำนาจวาสนาเจ้าจงมามะมามา ยากตานังภุมมาสิมหาพุทโธไม่ว่าเจ้าจะจุติน้ำมนุษย์โลกหรือเจ้าจุติแห่งสวรรคาลัยหรือเจ้าจะอยู่ตรงอริยนสงฆ์แห่งอริยเมตไตรมหายานแห่งลุกขาดอำนาจวาสนาแห่งเมืองบางมดข้าพระเจ้าก็ขออริยเมตไตรมหายานในครั้งนี้เจ้ามาเป็นอัฏฐมหามุนีผู้บังเกิดแห่งกาลเวลาผู้บังเกิดแห่งแก้วมณีโชติเจ้ามามะมามา ยากตานังภุมมาสลิมหาพุทโธปู่เวสสุวรรณโนปู่เวสสุวรรณโนจงประทานฤทธิ์จงประทานทรัพย์สินเงินทองให้บังเกิดเป็นครูดมแก้วให้บังเกิดเป็นสัตตมหาพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสิ่งสมาธิปัญญาแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจุติด้วยวิริยะทานังผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยจิตอันประเสริฐขอให้ท่านจงเป็นสุจิปุริหัวใจนักปราชญ์ด้วยแสงสว่างผู้นำพาด้วยวิริยะทานังผู้บังเกิดสิทธิกำมังมหาพุทโธปู่เวสสุวรรณโนวาระนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าที่ข้าพเจ้ามหายานเทปูองค์ขาวล่างครูบาอาจารย์ได้กสิณทิพย์เป็นอริยเมตไตรมหายานแก่มนุษย์โลกทั้งหลายด้วยความเชื่อความศรัทธาความตั้งมั่นในวิริยะทานังมหาพุทโธ ขอให้เจ้าจงเป็นอลงกรณ์มหาอำนาจวาสนาแก้วมรกตจงลงองค์แก้วมรกตจงมามะมามาทรัพย์สินเงินทองจงมามะมามาโชคลาภวาสนาจงมามะมามาลิขิตแห่งตัวตนมะมะมะมามามา มะมามามา มะมามา มะอุมะอะมะอุมะอะอุมะมุมะ มะมะอะอุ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 มะมะมะมามายากตานังภุมมานะมะปะทะจัพพะกสตังภุมมาสลิมหาพุทโธนะอุนะอะจงมาเป็นพุทธมะกับมหายานยากตานังอริยเมตไตรมหายาน ด้วยอันบุญญาฤทธิ์ขอให้เจ้าจงมามะมามาลิขิตแห่งตัวตนอำนาจวาสนาฟ้าจงประทานบุญบันดาลจงบังเกิด
ปู่มาแล้ว ถามมาเด้อ มาถามด้วย
ฟ้าลิขิตแห่งบุญกรรม ได้น้อมนำศรัทธาแห่งอำนาจวาสนา ให้ข้าได้อานิสงส์แก่มนุษย์โลก ข้าคือ พญาอำนาจวาสนามหาอัฏฐมหามุนี ข้าคือโคดมแก้วข้าคือตบะแห่งอริยเมตไตรมหายาน ข้าขอเป็นอานิสงส์แห่งพญายักษ์ไทย วนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในมาตุภูมิแห่งอำนาจวาสนาทรัพย์สินเงินทอง ปู่เวสสุวรรณโน ปู่ เวสสุวรรณโน ฟ้าลิขิตฟ้าบันดาล จงคงมั่นด้วยวิริยะทานังอำนาจวาสนา วิหกจะเหินฟ้า มนุษย์จะกลายเป็นอนุสงส์ได้หรือไม่มนุษย์จะเบิกบานในอนุสงส์แห่งคุณอาทิตย์ได้หรือไม่ ถ้าก่อแก้วบังเกิดวิริยะทานังบังเกิดข้าพระเจ้าขอเป็นหนึ่งเดียวอริยเมตไตรมหายานขอคงฟ้าคงดินอริยเมตไตรมหาพุทโธฝ่ามือของข้าเป็นพระหัตถ์แห่งอำนาจวาสนาวิริยะทานังแห่งแก้วของข้าพเจ้าไม่ว่าอนุสงส์แห่งอัฏฐมหามุนีไม่ว่าเสียงของข้าพเจ้าไม่ว่ามุติยานของข้าพเจ้าไม่ว่าอนุสงส์แห่งอริยเมตไตรมหายานของข้าพเจ้า จะเป็นทับหน้าหรือทับหลังจะเป็นวังทองแห่งบุญญาฤทธิ์ได้หรือไม่ ถ้าตนของข้าพเจ้าบอกว่าอริยนสงฆ์เป็นพุทธทาวาสอำนาจวาสนาเปรียบเสมือนฟ้าลิขิตแห่งบุญกรรมอริยเมตไตรมหายานหนึ่งเขี้ยวหรือจะเป็นอนุสงส์แห่งบุญกรรมอำนาจวา มนุษย์ทั้งหลาย ญาติโยมทั้งหลายมนุษย์โลกทั้งหลายเข้าใจบ่
ได้จ้า
เข้าใจจ้าเข้าใจครับ
ห้าเก้า
ห้าเก้าห้าเก้าเข้าใจแล้ว
ห้าเก้า
ห้าเก้า ห้าเก้า อยู่แผ่นดิน อยู่แผ่นดิน อยู่แผ่นดิน
อยู่กลางเด้อ
อยู่แผ่นดิน
แผ่นดินอยู่แผ่นดิน
อยู่ตำๆอยู่
เสียงสวรรค์
อยู่ล่าง
ต่ำ
นะครับผม
นะครับอยู่ล่างเด้อนี่อยู่แผ่นดินนะครับ
ๆอยู่ต่ำๆ
นี่คือแผ่นดิน
อยู่แผ่นดิน
วิริยะทานังอำนาจวาสนามหาพุทโธให้บังเกิด
อยู่แผ่นดิน
อัฏฐมหายานยากตานังภุมาสีมหาพุทโธ
หมายความว่าอยู่ล่างนะคะอยู่ล่าง
ขอให้จงไหลมาเทมาแต่ข้าพเจ้าก็มีสองร่างสองวิญญาณ
อยู่ล่างเด้อ
สองร่างสองวิญญาณ
สองล่างสองวิญญาณ
รับไปเลยรับไปเลย
สองร่างสองวิญญาณ
สองล่างสองวิญญาณ
หนึ่งเดียวก็คือหาเก้า สองร่างสองวิญญาณ
หาเก้า
ก็คือหาสอง
หาเก่า
ออกแล้วก็ออกอีก
ห้าเก้าห้าสอง
เก้าหาสอง
เออพี่น้องมัน
วิริยะข้านั่งอำนาจวาสนามหาพุทโธให้บังเกิด
เขียนเขียนไป
อัฏฐมหามุนีอำนาจวาสนามหามุนีจงบังเกิดเถิด
ถูกไฟมนุษย์
สุดท้ายมนุษย์กู ห้าเก้าห้าสอง
ห้าสอง
นี่คือแผ่นดินโลก ให้หมู่เจ้าจงบังเกิดเป็นแก้วมณีโชติคิดสิ่งไหนประการใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ฟ้าลิขิตแห่งชะตากรรม ฟ้าลิขิตแห่งบุญบันดาลแต่ขอให้เจ้ามาเป็นอริยานาสงฆ์ผู้เวทแต่บ่มีหยังไง ให้คำเดียวให้คำใหญ่ๆห้าเก้าห้าเก้าห้าเก้า สองล่างสองวิญญาณน้อย สองล่างสองวิญญาณน้อย
สองล่างสองวิญญาณ
เรือสวรรค์แม่นบ่
เสียงสวรรค์นะครับ
เรือสวรรค์ครับผม
ขอเสียงสวรรค์วิริยะท่านั่งมหาพุทโธขอให้บังเกิด วิริยะมหาอำนาจวาสนามหาบุญญาฤทธิ์ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มหายาน มหาพุทโธหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะคงฟ้าคงดินแต่ขอให้เบิกฟ้าเบิกดินให้ได้กินได้ใส่ได้จ่ายได้ทานได้ลูกหลานท่านได้แล้วขอเทียนแดงธูปแดงดอกไม้แดงพวงมาลัยแดง ได้ยินบ่
ได้ยินจ้า
บ่มีหยัง นอกจากฟ้าลิขิตแห่งบุญกรรมก็ขอเจ้าไหลมาเทมาเป็นสังวานเอกขอพระเจ้าขอเป็นหนึ่งเดียวว่าห้าห้าห้าแห่งจัตตมหาพุทโธ
เออ
เห็นบ่นี่เนาะ
ครับ
เห็น
เห็นบ่
เห็นครับ
เห็น
ครับ
เห็นแล้ว อยากได้แม่นบ่
อยากได้
ครับ
อยากดีแม่นบ่
อยาก
อยากมันอยากดีแม่นบ่
อยาก
อยากได้ทรัพย์สินเงินทองแม่นบ่
อยากได้อยากมีจ้า
บ่มีหยัง ฟังดีๆเบิ่งดีๆเทวดาสิประทานบุญบันดาลสิให้บังเกิดด้วยแก้วมณีโชติอำนาจวาสนาหนึ่งเดียวก็คือหนึ่งเดียววิริยะท่านั่งอำนาจวาสนามหาพุทโธขอให้เจ้าจงมาบังเกิดเป็นวิริยะมหาหงสานี่คือแผ่นฟ้า
สาธุ
นี่คือแผ่นฟ้า
สา
ห้าสิบหนึ่ง
สา
ห้าสิบหนึ่ง
สาธุ
ห้าสิบหนึ่ง
สามตัวนะปู
อันนี้บนฟ้า
มีบนฟ้ายังอีกตัวหนึ่งปู
บนฟ้า
อยากได้อีกตัวหนึ่ง
คร
แม่นั
บ
ได้สองตัวแล้วยังบ่พอบ่น้อย
บ่
ยังตัวหนาคัรับ
คร บ
ยังอยากได้ตัวหน้า
อ่าจะได้
ขอตัวนาขอตัวนา
พายบนพายล่าง พายมั่งพายมี
ครับ
พายดีพายซ่อนแต่ขอให้เจ้าเป็นคนแห่งอริยนาสูงสองหลังสองวิญญาณสิมาเป็นพุทธท่านั่งอำนาจวาสนาบังเกิดได้หรือไม่ถ้าจัตตามหายานก็ขอให้เจ้ามาดังฟ้าลิขิตแห่งบุญกรรมวิริยะทานังอำนาจวาสนามหามุนีขอให้เจ้าจงบังเกิด วิริยะมหาพุทโธด้วยเถิดสาธุ
สาธุ
ไป บ่รวยมือนี้สิรวยมือใด
โอ้ยสาธุ
บ่ถึกมือนี้สิถึกมือใด ฟังเด้อ ลิขิตแห่งตัวตน สองห้าหนึ่ง
สองห้า
หนึ่ง ห้าสองเอ้า
โอ้สาธุ
สองห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
เจ็ดห้า
เจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
เหรอ
มีเท่านี้ละน้อย ให้ได้เงินแสนเข้าบ้าน
เออ
ให้ได้เงินล้านใส่มือเด้อหน่อยเด้อ
สาธุ
สาธุ
แม่ที่ว่า
ได้เงินบ่
ได้ครับ
เออ
แม่มา
ให้ได้เงินแสนเข้าบ้านให้ได้จับเงินล้านอยู่ในมือเด้อหน่อยเด้อ
ครับ
เอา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 
เออเออเออ
เอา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 ให้ได้ดีได้แมนเด้อหน่อยเด้อ เออเออ เออ
สาธุอย่าลืมดอกไม้แดงกับเทียนเด้
ลงมาเป็นที่หลัง
อ
อืม